สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง EggYolk Podcast ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวหลอนๆอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ไปฟังกันเลยครับ ผมหิวน้ำเหลือเกิน คำพูดนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวของผม ผมยืนจ้องน้ำที่ไหลพลั่งพลูจากก๊อก ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้ว แค่เฝ้ามองมัน มองแล้วก็นึกซ้ำๆถึงเหตุการณ์เมื่อ 2-3 คืนก่อน ผมเห็นชายไร้บ้านคนหนึ่ง ผมเห็นเขา2ครั้ง แต่ทั้ง2ครั้งมันถูกประทับลงในความทรงจำของผมอย่างชัดเจน ทั้ง2ครั้งทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ แต่ครั้งที่2มันบ้าโดยสมบูรณ์ ครั้งแรกเกิดขึ้นระหว่างที่ผมจะไปทำงาน ผมใช้เส้นทางประจำในการเดินทาง หูเสียบหูฟัง เดินไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ ระหว่างที่เพลงกำลังเปลี่ยนจากเพลงหนึ่งไปอีกเพลงหนึ่ง ความเงียบสั้นๆนั้น ทำให้ผมได้ยินเสียงโลหะกระทบกัน ผมสะดุ้งทันที หันไปมองหาที่ต้นตอ ในตรอกหลังร้านไก่ทอดผู้พัน มีบางอย่างกำลังขยับอยู่ มันเป็นเพียงช่วงสั้นๆ จนแทบจะฟังไม่ออก เพราะเพลงในหูเริ่มขึ้นพอดี ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแมวกระโจนหาของกินอยู่ตามถังขยะ แต่แล้วเขาก็ยืนขึ้นมา มือกุมถุงขยะสีดำแน่น เขาไม่ได้สังเกตเลยว่าผมมองอยู่ เขามัวแต่มองและดูหลงไหลกับสิ่งที่เขาถืออยู่ในมือมากกว่า เขายกถุงนั้นขึ้นเหนือศีรษะด้วยความปิติยินดี น้ำเหลืองๆน่าขยะแขยงพุ่งออกมาจากรอยขาดของถุง ไหลทะลักเข้าปากที่แห้งกรังของเขา เขารีบดื่มอย่างหิวโหยทันที เศษอาหารเน่าเปื่อยเล็กๆปะปนลงมาด้วย ติดอยู่ตามเคราของเขา แต่เขาไม่สนใจมันเลย สีหน้าของเขามีความสุขสุดขีดเลยด้วยซ้ำ ผมตัวสั่น เมื่อผมคิดถึงภาพนั้นอีกครั้ง ผมก็พริบตาถี่ๆ พยายามขับไล่ความคลื่นไส้ที่มันก่อขึ้นตอนที่คิดถึงมัน เสียงหยดน้ำจากก๊อกน้ำในครัวดึงสติผมกลับมา แสงไฟนีออนเหนือหัวของผมสะท้อนลงมากับหยดน้ำ ทำให้เห็นเป็นสีระยิบระยับ จนผมรู้สึกหลงไหลมันโดยไม่รู้ตัว ผมเลยเอื้อมมือของผมเข้าไปล้างมือ ปล่อยให้ละอองเย็นๆไหลผ่านปลายนิ้ว ชั่วขณะหนึ่ง ผมคิดจะดื่มน้ำ แต่แล้วผมก็รู้สึกคลื่นไส้ ผมเลยหยุดทันที เพราะผมจำได้ถึงตอนที่ผมเจอเขาในครั้งที่สอง ซึ่งมันเลวร้ายมาก มันเลวร้ายกว่าครั้งแรกมากจริงๆ ตอนนั้นผมอยู่บนรถบัส ใกล้จะถึงป้ายของผมแล้ว ผมก็เสียบหูฟังเหมือนเคย แยกตัวออกจากโลกแห่งความจริง มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเวลาขึ้นรถสาธารณะ แต่ผมแค่ต้องการออกจากความจริงนี้ไป จู่ๆรถหยุดกระทันหันทำให้ผมสะดุ้ง ผมดึงหูฟังออก ผู้โดยสารอีกหลายคนต่างหันมองไปข้างหน้า สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ และสิ่งที่ผมเห็นทำให้กระดูกสันหลังผมเย็นวาบ เขาอยู่ที่นั่นอีกครั้ง กลางถนน ชายไร้บ้านคนเดิม คราบน้ำเหลืองเน่ายังติดอยู่บนเสื้อผ้าที่สกปรกอยู่แล้วของเขา เขาโซเซไปมา เคลื่อนไหวไล่ทิศทาง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา หันตัวไปมาเหมือนสัตว์ป่า แต่แล้วเขาก็ก้มตัวลง มือคว้าบางสิ่งจากพื้น ผมเห็นแวบหนึ่งมันเป็นคล้ายๆสิ่งมีชีวิตสีเทาชมพูโผล่มานิดหน่อย ก่อนที่เขาจะฉกมันขึ้นมา มันคือหนู มือของเขากำแน่นบีบอย่างแรง ก่อนที่จะกระชากหัวมันออกมา เลือดสีแดงซึมออกจากมุมปาก เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูดังขึ้นเมื่อเขากัดลงไปเต็มแรง หนูดิ้นรนสุดชีวิตในกำมือเขา ก่อนที่เขาจะเงยหัวขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นหนูที่ถูกกัดฉีกจนแทบไม่เหลือรูปร่าง ส่วนตัวของมันหายไปเกือบหมด แต่ชายไร้บ้านไม่สนใจ เขากัดลงไปที่ตัวหนูอีกครั้งหนึ่ง ดูดซับทุกหยดของเหลวจากร่างนั้น ราวกับจะรีดเลือดหยดสุดท้ายของมันออกมา เสียงกรีดร้องของผู้โดยสารดังระงม ผมมั่นใจว่ามีใครบางคนอ้วกอยู่ข้างหลังผมละ แต่ตัวผมขยับไม่ได้ ผมอึ้ง ผมทำอะไรไม่ถูกจริงๆ แล้วเขาก็ปามันข้ามถนน แหกปากด้วยใบหน้าที่เกรี้ยวกราด หิวน้ำ ทั้งรถเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าขยับ ชายไร้บ้านหันซ้ายหันขวา เหมือนเพิ่งได้สติ แล้วก็รีบวิ่งหายเข้าไปในซอย ผมกลับถึงบ้าน แต่ผมไม่รู้สึกผ่อนคลายเลย ภาพรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดของเขา เลือดที่เต็มปากยังฉายในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมกินอะไรไม่ลง เพราะทุกครั้งที่ผมคิดถึงอาหาร ภาพของหนูที่ตัวแหว่งก็ผุดขึ้นมา คืนนั้นผมแทบไม่ได้นอน ดิ้นพลิกไปพลิกมาพยายามลบภาพเหล่านั้นออกจากหัว จนสุดท้ายผมก็ผล็อยหลับไป แล้วผมก็ฝัน ผมเดินอยู่ในบึงที่ว่างเปล่า มีแต่ความมืดมิด มีเพียงพระจันทร์สีแดงลอยอยู่เหนือหัวผม ภาพในน้ำสะท้อนสีแดงเลือดของพระจันทร์ ต้นไม้สูงใหญ่ตั้งตระหง่าน ผมรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งมองมา ร่างกายของผมขนลุกทุกครั้งที่เหลือบตาไปที่ต้นไม้ และแล้วมันก็มีเสียงคลิกแปลกๆ ดังขึ้นมาจากความเงียบ ราวกับเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังสื่อสารกัน ลำต้นของต้นไม้ทั้งหลายสั่นสะเทือน น้ำสีแดงไหลออกมาจากฟ้า เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากเบื้องบน สูงเกินกว่าจะมองเห็น ผมมองลงไปที่น้ำใต้เท้าผม ผมเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเลื้อยอยู่ในนั้น มันดูเต้นรำอยู่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างหมุนวน หลายๆตัวไม่สิหลายร้อยตัวพัวพันกันเหมือนมันกำลังเต้นบัลเล่ต์ผมดูอยู่ ผมละสายตาจากมันไม่ได้ ผมรู้สึกถูกมันดึงดูดผมหลงไหล ผมรู้สึกมองมาแล้วผมรู้สึก สบายใจ ผมรู้สึกปลอดภัย อย่างที่ไม่ควรเป็น และน้ำลายผมก็เริ่มไหลออกมา ผมก้มตัวลงช้าๆ ตักมันขึ้นมา และพวกมันก็ไหลเข้าปากขยับไปมาบนลิ้นของผมแล้วผมก็สะดุ้งตื่น ผ้าปูเตียงผมเต็มไปด้วยเหงื่อ ผมรู้สึกเหมือนปากผมมีอะไรบางอย่างเป็นรสชาติของโลหะ ผมไม่แน่ใจ2 วันหลังจากนั้นผมรู้สึกกระหายน้ำตลอดเวลาเลย เริ่มจากผมคอแห้งนิดๆกลายเป็นว่าผมเริ่มเหมือนเจ็บคอ เหมือนมีมีดบาดทุกครั้งที่ผมพยายามกลืนน้ำลาย ผมพยายามกินทุกอย่าง น้ำผลไม้กาแฟ นมเบียร์ น้ำส้มสายชู แต่ทุกครั้งที่ผมกินเข้าไปผมรู้สึกมันมีรสชาติเหม็นเน่า แล้วผมก็อ้วกออกมา สิ่งเดียวที่ทำให้ผมไม่อ้วกก็คือ น้ำจากเนื้อดิบ ผมหยิบถาดเนื้อบดขึ้น ตาผมมองไปที่น้ำสีแดงขุ่น ที่อยู่ที่ก้นถาด ผมอยากกินมัน ผมยกขึ้นดื่ม รสโลหะขมคละเคล้า แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นผมรู้สึก ผมไม่หิวน้ำแล้ว แต่แล้วมันก็กลับมาอีกความหิวน้ำผมมันกลับมาเพิ่มเติม ผมทนไม่ไหวแล้ว อพาร์ตเมนต์ผมมันเหมือนไม่มีอะไรกินมันแห้งแล้งมาก ผมคว้าเสื้อโค้ทเดินออกไปข้างนอก และนั่นทำให้ผมเห็นเขาอีกครั้ง ชายไร้บ้านคนเดิมนอนคว่ำอยู่กับพื้น กำลังคว้าแมวที่ร้องลั่นอยู่ใต้รถ มันดิ้นพากๆจนเขาคว้าตัวมันออกมา แมวพยายามพุ่งหนีเขากระโจนตามเหมือนสัตว์ป่า ทันใดนั้นเสียงแตรรถดังลั่น แล้วก็ปั้ง ศีรษะของเขากระแทกพื้นเลือดสาดกระจาย เขาไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย ร่างของเขานอนนิ่ง เลือดไหลนองบนถนน เสียงกรีดร้องของผู้คนรอบข้างเหมือนห่างไกลออกไป ผมควรจะตกใจกลัว ควรวิ่งไปช่วยหรือโทรแจ้งเหตุ เพราะว่าผมถือโทรศัพท์อยู่แล้วแค่กดตัวเลข3ตัว แต่สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือยืนจ้อง เลือดที่ไหลรวมกันเป็นแอ่ง และใต้หัวที่เละไปแล้วของเขานั้น ผมเห็นสิ่งเล็กๆที่กำลังดิ้นอยู่ คล้ายกับอะไรบางอย่างที่ผมเห็นในฝัน กำลัง ดิ้นอยู่ มันทำให้ผมรู้สึก น้ำลายไหล ความคิดเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวผม ก่อนที่คำพูดของผมจะออกมาโดยไม่อาจหยุดได้ ผมหิวน้ำเหลือเกิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผมหิวน้ำเหลือเกิน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมพบกันคลิปต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ